ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
นี่เด็กๆ ส่วนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ต้นกล้วยค่ะ
ต้นกล้วย
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ก้านกล้วยใช่ปะคะ
ก้านกล้วย
ก้านกล้วย ตรงนี้เรียกว่าอะไร
ใบกล้วย
ไม่ใช่ เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าใบตอง ไม่ใช่เรียกว่าใบกล้วย แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าต้นกล้วยเนี่ยจริงๆเป็นกาบกล้วย ไม่ใช่ต้นกล้วย
แล้วต้นจริงๆของมันอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ต้นจริงๆอ่ะเหรอ ต้นจริงๆมันอยู่ใต้ดิน ที่เราเรียกว่าเหง้าไง ส่วนที่คนเข้าใจว่าเป็นต้นเนี่ย มันก็คือกาบ กาบของกล้วย หรือกาบของต้นเนี่ยนะนะ
แล้วกล้วยเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีความพิเศษแตกต่างจากพืชชนิดอื่นๆเลยนะก็คือแต่ละส่วนของกล้วยเนี่ยจะมีชื่อเรียกเฉพาะและเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลยล่ะอย่างดอกของกล้วยเนี่ยลักษณะจะเป็นช่อเราก็เรียกว่าปลีเอามาทำอาหารก็ได้แต่เมื่อโตแล้วเป็นผลหลายๆผลเราเรียกว่าหวีหลายๆหวีรวมกันเป็นเครือผลของกล้วยบางชนิดเนี่ยก็จะมีเมล็ดด้วยแต่ว่าบางชนิดก็ไม่มีเมล็ดส่วนใบเราจะเรียกว่าใบตอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบสุดท้ายก่อนเกิดดอก เราเรียกว่าใบธง ซึ่งจะมีขนาดสั้นกว่าปกติจ้ะ
ทำไมกล้วยบางชนิดมีเมล็ดบางชนิดไม่มีเมล็ดล่ะคะ
อ๋อหนูต้องรู้ก่อนนะว่ากล้วยเนี่ยมันมีอยู่สามชนิด ชนิดแรกเนี่ยเป็นกล้วยที่เขาใช้การสืบพันธุ์โดยใช้เมล็ดในการสืบพันธุ์ คนเลยไม่นิยมกินไง เพราะว่ามันมีเม็ดเยอะเหลือเกิน อย่างเช่นกล้วยผาอย่างไง ส่วนประเภทที่สองเป็นกล้วยที่ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อ เช่นกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยบัว กล้วยชนิดสุดท้ายต้นจะเตี้ยพองแตกกอใหม่จากมุมระหว่างใบ ช่อดอกตั้งมีขนาดใหญ่ เช่นกล้วยคุณหมิง พวกเรารู้จักกันไหมล่ะ
อ๋อ ว่าแต่การแตกหน่อคืออะไรเหรอครับ
การแตกหน่อก็คือการสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ พืชเนี่ยนะจะสร้างกลุ่มเซลล์ขึ้นมากลุ่มหนึ่งเรียกว่าหน่อ โดยที่จะสร้างออกมาจากส่วนใดส่วนหนึ่งของลำต้นก็ได้ มีลักษณะรูปร่างเหมือนกับต้นเดิมทุกอย่างเลย แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่า เมื่อหน่อโตเต็มที่แล้วก็จะหลุดออกจากต้นเดิม แล้วเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ต่อไปไงล่ะ
กล้วยในประเทศไทยนะ คือกล้วยนวลกับกล้วยผา เท่านั้นที่ไม่มีการแตกหน่อ แต่ใช้เม็ดขยายพันธุ์
กล้วยเนี่ยมีวิวัฒนาการมากว่า ห้าสิบ ล้านปีแล้ว มีต้นกำเนิดอยู่ที่เอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นพืชล้มลุกก็คือเมื่อออกผลแล้วกล้วยก็จะตายไปไงล่ะ
พวกเราลองทายกันดูได้ไหม ว่าประเทศไหนในโลกนี้ที่ปลูกกล้วยมากที่สุดในโลก
จินว่าประเทศไทยค่ะ
โป้งว่าประเทศในแถบอเมริกากลางอย่างคอสตาริกากับฮอนดูรัส เพราะเป็นประเทศที่มีการส่งออกมากที่สุดในโลกครับ
ไม่น่าสนใจแต่ว่ายังไม่ถูกทั้งคู่นะ ประเทศที่ปลูกกล้วยมากที่สุดเนี่ยคือประเทศอินเดีย
ว่าแต่ทำไมเราถึงนำกล้วยมาใช้เป็นสำนวนไทยว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากล่ะครับ
คงจะเป็นเพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่าย ปลูกได้ทั่วไปเลยอย่างในประเทศไทย คนก็เลยมีสำนวนไทยว่า ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก หรือว่าเรื่องกล้วยกล้วยอย่างนี้ อย่างนี้เข้าใจกันแล้วหรือยังล่ะ
เข้าใจ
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 แล้ว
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 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอายอด
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สำนักพิมพ์แพรวเยาวชนในเครืออมรินทร์
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ